ตอนที่รู้ว่าได้ แปดจุดศูนย์ ค่ะ ก็รู้สึกช็อกแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เรียนที่นี่มันชัวร์ได้มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวุ้นหวานค่ะ เรียนคอร์ส Advanced IELTS ที่ Westminster สาขาจุฬาสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ สอบได้ IELTS แปดจุดศูนย์ ค่ะ รู้จัก IELTS มาบ้างค่ะ มีติวเองอ่านเอง แล้วก็มีเรียนกับที่โรงเรียนมาบ้างค่ะ ที่โรงเรียนมันก็มีพื้นฐานบางอย่างมาแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกไม่มั่นใจมากพอที่เราจะได้คะแนนสูงๆ เอาไปใช้ยื่นมหาลัย แล้วเรามีเวลาไม่มาก เราก็เลยแบบเหมือนหาข้อมูลดูแล้วก็ปรึกษาเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนก็แนะนำมาว่าที่นี่การันตีคะแนนที่ค่อนข้างสูง คือสิ่งที่เราอยากได้ก็เลยมาเรียนที่นี่ค่ะ เมื่อก่อนเรียนก็จะมั่นใจ part reading เพราะว่าเราเคยติว เอส เอ ที มาก่อนค่ะ แล้วก็รวมถึงมั่นใจ part listening ด้วย แต่ว่า part ที่ไม่มั่นใจเนี่ยก็จะเป็นพวก speaking กับ writing ค่ะ ที่นี่ก็จะช่วยในการเหมือนเสริมความมั่นใจโดยการให้เราฝึกบ่อยๆ ค่ะ อย่างเช่นของ writing เนี่ยอาจารย์ก็จะให้เป็นเหมือน essay เป็นการบ้านอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งค่ะ แล้วก็ระหว่างคาบก็มีการพวกสอน trick แล้วก็สอนวิธีเรียงลำดับความคิดสอนเยอะมากมายเกี่ยวกับพวกการเขียนนะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ได้ทักษะจากตรงนี้มาเยอะเหมือนกันค่ะ เพื่อนในห้องก็จะมีประมาณ สิบ คนนะคะ คือเพื่อนในห้องก็จะมาจากแบบเหมือนหลากหลายสถานที่แล้วก็หลากหลายช่วงอายุค่ะ แล้วก็มีแบบคนที่เก่งกว่าเราเยอะมากๆทำให้รู้สึกว่าได้เรียนรู้จากเออเพื่อนๆที่อยู่ในห้องค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าในห้องก็จะมีการเหมือนแบบให้เราฝึกพูดแล้วเออคู่ที่เราฝึกด้วยก็จะเป็นเพื่อนค่ะ เราก็แบบเหมือนได้รับ feedback จากเพื่อนรวมทั้งแบบเหมือนเห็นว่าเพื่อนทำอะไรได้ดี แล้วก็ลองปรับใช้กับตัวเองดูค่ะ คอร์ส IELTS ของ Westminster ค่ะ เขาจะเน้นเป็นแบบแนวของ interaction ระหว่างคนในชั้นเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนครูกับนักเรียน แล้วก็นักเรียนกับนักเรียนค่ะ มันจะช่วยให้เหมือนเราได้ฝึกพูดฝึกคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความ active ในการเรียนค่ะ พอเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเหมือนเราก็จะชินกับการพูดกับคนแปลกหน้า หรือว่าคนที่เราไม่คุ้นชินทำให้ตอนไปสอบจริงเราก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากค่ะ เรียนกับ Teacher Nicholas นะคะที่จุฬาสามย่าน คือ Teacher เขาจะมีเหมือนเทคนิคที่แทรกไว้ในแต่ละ part ของ IELTS ค่ะ อย่างเช่นเป็นของ speaking เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนข้อ grammar แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่จะทำให้แบบพอเราพูดเนี่ยภาษาของเรามันจะดูสูงขึ้น แล้วก็ดู professional มากขึ้น ก็ไปใช้ในตอนสอบได้ค่อนข้างดีค่ะ รวมถึงไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ สถาบันที่ไปเรียนค่ะ อยู่ที่จุฬาสามย่านก็คือข้างในมันจะตกแต่งเหมือนแบบสไตล์เป็นแบบเหมือน modern หน่อยแล้วก็เวลาเราเรียนเราก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในต่างประเทศค่ะเหมือนเรียนที่ต่างประเทศ มันก็รู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลใจให้เราตั้งใจเรียนแล้วก็ได้คะแนนเยอะๆค่ะ นอกจากนั้นก็ที่สถาบันจะมีเหมือนเออสมุดของ Cambridge ให้ยืมกลับไปอ่านที่บ้านได้ค่ะ เหมือนเป็นแบบฝึกหัดที่ให้เราไปฝึกได้ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างดีมากค่ะ เอาไปฝึกแล้วก็เก่งในการทำข้อสอบมากขึ้นค่ะการเรียนของที่นี่มันจะเหมือนช่วยให้เรามั่นใจแล้วก็ได้ฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านเราอาจจะไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้ค่ะ มาเรียนกับที่ Westminster นี่ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น แล้วก็ผลลัพธ์ก็คุ้มค่ากับความพยายามค่ะ